นี่มันลื่นจังวะ คือเราไม่เคยเล่นเกมที่แบบเปิด 60 FPS ได้ทุกคนแล้วเกมนี้มันเปิด 60 FPS ได้แล้วมันแบบเป็นอะไรที่แบบหวือหวาประทับใจกล้วยมากแบบว้าว มันลื่นมากอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันลื่นจังวะเกมอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจกล้วยแมนใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ พี่เคยคิดจะขาย ID นี้ไหมครับไม่ยังไม่เคยมีความคิดเลยครับมันไม่รู้ว่ามันจะขายทำไมดิถ้าหากว่าแบบมีความจำเป็นจริง ๆ ก็อาจจะมีไงแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เราจะไม่ต้องขายอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะขายทำไมอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าแบบขายแล้วไปซื้อ ID ใหม่อย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาส แต่ว่าเราก็แบบ มันเป็นความผูกพันน่ะกับ ID อ่ะID นี้กล้วยได้เล่นมาตั้งแต่แบบเกมเปิดเลยเด้อเกม กล้วยคือกล้วยอ่ะเล่น PUBG ตั้งแต่ตอนที่เขาประกาศว่ามี PUBG จีนมาก่อนทุกคนแล้วกล้วยก็เลยไปเล่นลองไปเล่น PUBG จีนมาก่อนเนี้ยตอนตั้งแต่ PUBG ไทยยังไม่เข้าเลยนะโอเคปะ กล้วยไปเล่น PUBG จีนก่อนเมื่อก่อนนี้กล้วยเล่นRoot of Survival ทุกคนเคยเล่นกันปะมีใครเคยเล่นไหมทันปะคือทันไหม มีใครทันเกมนี้ไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแรกทุกคนที่สามารถเปิด 60 FPS ได้นะ สำหรับตัวกล้วยไม่รู้ว่าเกมอื่นอ่ะเขาเปิดได้ตอนไหนเนี่ยแต่ว่าส่วนตัวกล้วยอ่ะกล้วยเพิ่งมาเคยเล่นเกมยิงปืนแนวนี้ แล้วกล้วยก็ลองเล่น Root of Survival แล้วแบบเฮ้ย เฮ้ยมันลื่นจังวะ คือเราไม่เคยเล่นเกมที่แบบเปิด 60 FPS ได้ทุกคนแล้วเกมเนี้ยมันเปิด 60 FPS ได้แล้วมันแบบเป็นอะไรที่แบบหวือหวาประทับใจกล้วยมากแบบว้าว มันลื่นมากอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันลื่นจังวะเกมอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเล่น Root of Survival แล้วทีเนี้ยกล้วยก็เลย เล่นเกมแนวนี้มาตลอดROS ถูกต้องพี่ แล้วทีเนี้ย PUBG จีนอ่ะเขาบอกว่าเขาอาจจะเปิดเกมมาใหม่ในมือถือชื่อเกม PUBG Mobile ก็แบบหุ้ย น่าตื่นเต้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกกล้วยก็ยังไม่ได้แบบว่าสนใจมากหรอกแต่ว่าเพื่อนกล้วยอ่ะ มันอยากเล่นแล้วมันก็เลยโหลดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่มันเป็นอยู่ใน Android อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น APK อ่ะไฟล์ APK มาเล่นอ่ะ แล้วพอกล้วยลองเล่นปุ๊บโอ้โหเชื่อแม่งเกมมันเกมดีมากอ่ะ เกมมันดีมากจริงๆทุกคน ความสมจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบโหดีดีเลยอ่ะแล้วก็ลื่นเหมือนเปิด 60 fps ได้เหมือน ROS เลย แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่โปรมันเริ่มมาทุกคนโปรเริ่มมาในเกม ROS อะไรเงี้ยกูก็เลยแบบตัดสินใจที่จะมาเล่นเกม PUBG Mobile ในเซิร์ฟจีนอะไรเงี้ย ตัดสินใจมาเล่นแล้วพักพักหนึ่งเซิร์ฟไทยก็เข้าก็แบบโอ้ my god ดีจังที่ทำมาเล่นเกมนี้อะไรเงี้ย <laughs> ดีจังอะไรเงี้ย รู้สึกว่าขอบคุณนะที่เราได้มาเจอเกมนี้อะไรเงี้ย เมื่อกี้เหมือนกูเห็นคนปะ เฮ้ยก็ได้ยินเสียงละ นัดเดียวให้กูเลยมึง นัดเดียวเลยนะไอ้นี่นี่ นัดเดียวให้กูเลยนะมึงให้กูโดนอะไรสักสองนัดก็ยังดีนะโดนป่าวะอุ้ยโดนอยู่มันอ่ะ ถ้ามันไม่ใส่ก้านก็ไม่น่าจะตายนะเมื่อกี้ไว้ล็อกรอไปละ